สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกันอีกแล้วในค่ายเกม PG นะคะชื่อว่าเกมหนังสือปริศนาของอียิปต์วันนี้นะคะเราเริ่มต้นกันที่ bet 40 บาทซื้อ free spin ไปเลยครั้งแรกมาวัดดวงกันดีกว่านะ เลือกเลยนะคะเราจะเลือกที่การหมุนฟรี10 ครั้งและตัวคูณเริ่มต้นที่5นะคะ มาค่ะ บางคนนะคะอาจจะสงสัยว่าพี่คะทำไมไม่เริ่มต้นที่คูณ10 ครั้งแล้วก็สตาร์ทที่5นะคะฟรี5ครั้งนะอะไรวะคูณ10เท่าสตาร์ทที่ นั่นแหละค่ะสตาร์ทที่5ครั้งเพราะว่าอะไรสิ่งที่ดีที่สุดมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะ ดูค่ะเหลืออีก7อุ้ยได้เยอะอยู่นะ704 บาทมาตบมือสวดสวดหน่อยค่ะมาเด้อพี่น้องเอ้ย ลดค่ะได้มาแล้วนะ 1,404 บาทใช่ไหมข้างล่างรางวัลก้อนโตรอบนี้คือ 1,200 เลยนะ ว้าว เลิศอยู่มาดูกันดีกว่าว่าเราจะคืนทุนแล้วก็จะได้กำไรไหมนะ800ค่ะมาอีกคูณ11เท่า396มาอีกค่ะ864อุ้ย โอเคอยากจะบอกนะคะว่าค่ายเกม PG Slot ของเขานั้นน่ะเวลาเราเริ่มต้นเข้ามาแรกๆนะเกมมันจะเข้าดีมากแนะนำเลยใครที่ทุนหนักทุนหนานะอาจจะปรับ bet เป็น60เป็น100แล้วก็ซื้อ free spin เลยก็ได้นะคะแต่ว่าเกมนี้มันอยู่ที่ดวงจริงๆเดี๋ยวเราจะบอกนะคะวิธีการเล่นเกมแบบนี้นะไล่ bet นะทำยังไง มาค่ะ ถือว่าได้กำไรนะ600 บาทตะกี้เราซื้อไปที่ 3,000 ใช่ไหมคะ เลิศอยู่นะไปกันต่อเลย ดูไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> กดกันไปแบบยิ่งกดยิ่งมันมืออุ๊ย โอ้โหเข้าฟรีเกมอีกแล้วแบบต่อเนื่อง อันนี้คือเราไม่ต้องซื้อเลยนะ เดี๋ยวมากดให้ดูเริ่มที่ สตาร์ทที่คูณ10เท่านะคะหมุนฟรี5ครั้งมาดูนะทำไมถึงไม่เลือกมันตั้งแต่แรกเพราะอะไร อันนี้เราได้มาฟรีนะคะเพราะว่าเรากดโดนได้นะเราไม่ได้ซื้อเอาไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าซื้อเอาเสียดายมากแนะนำนะคะให้เริ่มที่สตาร์ทที่คูณ5แล้วก็หมุนฟรี10ครั้งค่ะ เห็นไหม เห็นไหมขนาดมันคูณ12เท่านะ เนี่ยโอ้โหได้มา3รางวัลรวม490ดูสิคะเกลือแค่ไหนอุ้ยน่าเกลียดเนาะสู น่าเกลียดเป็นตาไหน ไปกันต่อค่ะ ยิ่งกดยิ่งมันมือเด้อพี่น้องเอ้ย มันมือแต่นายแบบโอ้นี่ สังเกตนะคะ ถ้าตัวช่องตะกี้เห็นไหมที่มันมีสัญลักษณ์ ยังไงล่ะเป็นรูปกล่องแล้วเป็นรูป Y ถ้ามันแตกเราจะได้ Y นะคะ Y แบบทั้งแถวขึ้นมาปุ๊บอย่างเงี้ย เขาจะแตกเป็นทอดๆนะคะบอกเลยมันเป็นรางวัลแบบฟรีเกมซ้อนฟรีเกมนี่เป็นไงคำพูดมาค่ะ746เลิศเด้อขนาดบ่ได้อันเขาฟรีเกมยังได้หลายปานนี้แห้งกดแห้งมันมือบ่ซื้อซะ802 บาทป้าเทียเดียว ไปต่อ โคตรสวยอ่ะ จะเข้าอีกไหมวะฟรีเกม เรียบร้อยไม่มาแน่นอนไม่มาดูไงก็ไม่มาเพราะว่าเหลือแค่ช่องแค่แบบเหลือนิดเดียวแล้วอ่ะเออจริงว่ะ เคเข้าช่องหนึ่งเคเข้าช่องหนึ่งเคเข้าช่องหนึ่งโอ้ย น่าเกลียด มายิ่งกดยิ่งมันมือจริงนะ แบบลุ้นอ่ะมันลุ้นว่าบางทีคือช่องที่มันแตกแล้วมันจะแตกอีกรอบนึงไหมอ่ะยิ่งแตกยิ่งได้รางวัลชนะเยอะเท่านั้นนะพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง <laughs> วีโรดสวยงามป๊าด ก็ได้หน่อยแท้64 บาทมา เลิศ ไปอีก วิสวยงาม วิ โอ้ย กำไรมาเน็ตๆแล้วนะตอนเนี้ย โอ้โหสวยอ่ะ ตาเดียวได้มา760เลิศ ขอ10เข้าช่องหนึ่งเข้าช่องหนึ่งอีได้คิวก็ยังดี วายบัฟเข้าว้าป้าเต็มหน้า320ป้าดวะ มาอีกอืด โคตรมันอะบอกเลยยิ่งเล่นยิ่งมันมือยิ่งช่วงที่มันแบบแตกเป็นทอดๆอะยิ่งสนุกแบบลุ้นอะว่ามันจะเข้ารางวัลใหญ่ไหมอะไรแบบนี้ เสียดายเนาะทำไมตอนที่เราได้ฟรีเกมคูณ5เท่าคูณ6เท่าทำไมมันไม่เข้าใช่ไหมล่ะ นี่แหละเล่นแบบนี้แบบไต่ไปเรื่อยๆค่ะค่อยๆเล่นยิ่งกดยิ่งมันมือกดแบบเทอร์โบนะคะทุกคนไม่ต้องกดแบบ auto นะแต่ว่าบางเกมในค่าย PG Slot อะบางทีกดมือไม่ค่อยมา อย่างเช่นเกมไอ้เจ้าหัวฟักทองอะมันชอบให้เรามาจะเข้าฟรีเกมไหมมันชอบให้เรากดแบบ auto นะเกมนั้นอะเทคนิคแต่ละเกมไม่เหมือนกันจริงๆ ไปกดไป พี่น้องเอ้ย ขอคิวเข้าช่องหนึ่งอีเกือบ แตกไปเรื่อยๆนะคะโอ้โห เดี๋ยวมันจะมีฟีเจอร์พิเศษนะ ฟีเจอร์พิเศษของเกมนี้ อีตัว ตัวสุนัขใช่ไหมคะ ข้างล่างกับนกอ่ะเขาจะค่อยๆไล่คาถาแล้วเปลี่ยนสัญลักษณ์หน้าเกมของเรานะคะให้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน เหมือนมันสุ่มอ่ะ มันเป็นระบบสุ่มของเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ตอนนี้คือยังไม่เห็นมันออกมาให้เราเลยนะ อยากให้มันออกมามากเลย เพราะเวลาเขาไล่คาถาให้ใช่ไหมอุ้ยไล่คาถาอุ้ยคำบอกคำจา เวลาเขาแบบ เปลี่ยนสัญลักษณ์เกมขึ้นมาข้างเทิงเนี่ย ขึ้นมาหน้าจอมันสิได้หลายกว่าเก่า แต่ว่า สิได้บ่นะ นี่เขาแบบนี้ก็เลิศอยู่เด้อ286 บาท ไปต่อไปต่อ มี520กำลังมันมือเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเกมอ่ะ คือเรากดไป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 เรื่อยๆแล้วเกมหน้าเกมมันเริ่มแบบไม่ค่อยเข้าแล้วนะคะ ทุกคนไล่ bet เลยค่ะ เทคนิคดีๆ คือไล่ bet ปรับ bet ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะหลอกเกมนะคะ เพราะว่าเกมมันเป็นระบบ AI อยู่แล้วไงเขาจะตั้งมาให้ คือบางทีอ่ะคนเรามันเข้าไปเล่นมันก็ไม่รู้หรอกว่า ดวงดีดวงไม่ดี บางคนดวงดีอาจจะฟลุกได้ บางคนดวงไม่ดีแต่เขามีเทคนิคไง นะคะ แล้วก็ เกมทุกเกมนะคะ เขาจะตั้งระบบมาให้ว่ามันจะเข้าช่วงเวลาไหนนะคะ ตอนนี้เรามีแจกโปรแกรมสแกนสล็อตสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปนี้กดติดตาม เสร็จแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปว่าขอโปรแกรมสแกนสล็อตรับไปเลยค่ะ โปรแกรมสแกนสล็อตระบบ AI 2020 ช่วยคำนวณนะคะ นี่ไงมันมาแล้วมันไล่คาถาให้เราแล้ว โอเคไล่ไหม ไม่ไล่แล้วหยุดละ ระบบ AI 2020 โปรแกรมสแกนสล็อตนะคะ เขาจะช่วยคำนวณอัตราชนะว่าเกมไหนเขาจะเข้าในช่วงเวลาไหนนะคะ แนะนำเลย ใครที่ไม่มีนะ สามารถขอกันเข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าใครมีเพื่อนบอกเพื่อนได้นะ ไปดูกันต่อ โอ้โห มาน้อยเนาะตะกี้อ่ะ เขาแบบน่าจะไล่อีตัวนกแบบเนี้ย <laughs> อยากได้อ่ะ คือถ้าได้ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะ แต่ว่าน่าจะได้เยอะอยู่นะ สัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์นะคะ มีรางวัลชนะไม่เหมือนกัน นะ ลองสามารถกดดูได้นะ อีตรงสี่เหลี่ยม ไม่ใช่สิ อีสามขีดข้างล่างขวามือค่ะ อุ้ยเลือดได้มา240สามารถกดดูได้นะ หรือว่าจะเอาเมาส์จิ้มไปเลยก็ได้ หรือเปล่าวะ <laughs> อุ้ยมา เลิศ กดไปเรื่อยๆ บางทีเงินก็จะเหลือเท่าทุนแล้วนะนี่ มาค่ะ เลือกเหมือนเดิมค่ะ ตะกี้นะคะ เราได้5หนังสือนะคะ นี่ ถ้าได้5หนังสือมันจะเริ่มที่12นะคะ หมุนฟรีนะ แต่ถ้าได้4เล่มนะคะ จะได้แค่10ครั้งเท่านั้น ไปดูเลยเห็นไหมเลิศใช่ไหมล่ะ บอกแล้วนะ ถ้าใครเลือกนะ แนะนำให้เลือก10ครั้ง การหมุนฟรีและที่สตาร์ทนะคะ คูณ5ครั้ง แนะนำไม่ให้เลือกสตาร์ทคูณ10นะ บอกเลยว่าเกลือมากตรงนั้นน่ะ โอ้คลิปนี้น่าจะยาวเนาะอยากแบบ แตกให้ได้สักเท่าหนึ่งของทุนอะคือมันแบบ อะไรที่แบบ very good มาก ไล่ bet ไปเรื่อยๆยิ่งกดยิ่งมันมือเกมนี้บอกเลย free spin เข้าดีเลย มาเห็นไหมแค่โอ้โหไม่ต้องซื้อนะคะนี่คือได้มาแล้ว 2,200 2,400 แล้วตอนนี้ ดีดขึ้นมาแล้วจะได้อีกไหม ไปกันต่อค่ะ เหลืออีกหนึ่งครั้ง ยับ เรียบร้อยได้มาอีก156 บาท โอเค 2,600 เลิศอยู่เพราะเราไม่ได้ซื้อไงคะรอบนี้เราไม่ได้ซื้อ free spin นะมันได้ของมันเองได้มาแล้ว 8,700 นะคะ ถ้าใครอยากจะปรับลด bet สามารถกดที่ตัวลบตัวบวกเห็นไหมคะด้านล่างนะ สามารถกดได้เลย ไล่ bet เล่นไล่ bet ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ดูซิว่ามันจะเข้าไหมเอ่ยอุ้ย90 บาท โหตาเดียวนี่คือกำไรอยู่นะเห็นไหม ยอด รวมนะคะต่อการหมุนหนึ่งครั้งนะคะเขาจะรวมให้ที่ด้านล่างตรงคำว่า win เด้อ มาตัว J เขาก็นอ โหได้ K นะคะ เราไม่ชอบ K ด้วยนะคะตัว B เราชอบตัว J เอาละ อะไรวะ เชี่ยเกมเปลี่ยนหน้าตะกี้ อีเหี้ยโคตรโกงอ่ะไอสัตว์ <laughs> แต่ว่าโกงได้ดีอยู่นะบรั่วเข้ามาเลย เอาเลิศอยู่ น่าเกลียดอ่ะ อันนี้ร้องเรียนที่ใครได้บ้างนี่ <laughs> แต่เข้ามาเยอะอยู่นะตะกี้งงแบบงงๆเหมือนมันแบบ เคยเล่นทุกคนเคยเล่นสล็อตปะแล้วแบบพอเรากดแล้วเราจะหยุดเราคิดว่าหน้านี้มันจะเข้าอ่ะแล้วแม่งเปลี่ยนหน้าเกมให้เราแบบปุ๊บเลยอ่ะ โอ้โห ไป720บางทีก็ไม่ได้คำนวณหรอกว่าแต่ยอดขึ้นนะคะทุกคน เฮ้ยแต่ว่ามันได้นะจริงๆแล้วอ่ะ น่าจะเป็นช่วงเวลานี้แหละที่มันจะเข้า มาอุ๊ยได้อีกแล้วค่ะ วายอย่างสวยเข้าไหมช่องแรกจะตามมาไหมอุ๊ยเลิศ985รอบเดียวได้มา 1,400 โอ้พี่น้องเอ้ย เอ้ยเลิศ ขอบคุณค่ะตะกี้คือเลิศมาก ตบมือ สิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ดีมันอาจจะดีแต่สิ่งไหนที่เราคิดว่ามันไม่ดี เฮ้ยสิ่งไหนที่เราคิดว่าดีมันอาจจะไม่ดีแต่ในสิ่งไหนที่เราคิดว่าไม่ดีมันอาจจะดีถูกไหม นั่นแหละมา นี่ไล่คาถาให้แล้วเลิศเด้อ ชอบอ่ะ ไม่รู้แหละ อีดอก กำไรมาแล้วอ่ะครึ่งหนึ่งตอนเนี้ย กำไร 50% แล้วนะตอนนี้ทุกคน ใครที่คิดว่าเล่นเอามัน กดหยุดกดหยุดกดหยุดแบบนี้เทคนิคสุดยอดสุดติงอ่ะปรับเบ็ดเลยจ้า โอ้ อุ๊ย อุ๊ยเลิศ มา ได้มีอีก340มาอีก ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะใครอยากได้โปรแกรมสแกนสล็อตนะแจกให้ฟรีเลยนะขออีกนิดเดียวหน่อยเร็วๆเร็วๆได้อยู่1,400มาอีกแล้ว ขออีกนิดนึงเลิศ1,200เอ้ย กำไรเรามาแล้วโอ้โห กำไร 60% เลยอะทุกคนเกือบเต็มร้อยแล้วนะตอนนี้อะ ว้าว ไปเลิศมาอีก มาอีกค่ะ โอ้โหขนลุกไปหมดแล้วตอนนี้ปวดขี้ <laughs> อุ๊ย อุ๊ยสวยอ่ะหน้าตะกี้อ่ะสวยมากเลยอุ๊ย1,060ตบมือค่ะทุกคนตอนนี้เราได้มา 12,885 บาทเท่ากับว่ากำไรเราได้มาที่ 75% แล้วค่ะ โอ้โห สวยงามมากเทคนิคนี้ใช้ได้ผลนะทุกคนปรับ bet ไล่ bet ค่อยๆไล่ bet ขึ้นไล่ bet ขึ้นนะ กดหยุดกดหยุดไปเลยแนะนำนะคะกดแบบเทอร์โบนะคะบางทีหน้าเกมเขาอาจจะแบบ เรากดอย่างนี้ใช่ไหมเราเห็นหน้าตัวนี้จะลงพอกดปุ๊บแม่งเปลี่ยนหน้าให้เราก็มีอ่ะอาจจะเข้าดีกว่าตอนที่เราจะกดอีกนะอ่ะจริง วิเลิศ300โอ้ย โอ้โหนี่นานอยู่นะนี่กว่าจะได้ อย่างว่าเลยเนาะเราไม่กล้าแบบที่จะเล่นทีเดียวคือ bet 200 300อย่างนี้เลยไงคะ ค่อยๆไล่ bet ปรับ bet ขึ้นเรื่อยๆได้มาแล้วโอ้โห 80% แล้วค่ะทุกคนกำไรนะคะตอนนี้ 80% มาค่ะ ฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้โปรแกรมสแกนสล็อตนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็กดมาที่ description นะคะใต้คลิปส่งมากันได้เลยนะพอกดคำว่าขอสูตรสล็อตเสร็จแล้วแคปภาพหน้าจอไว้ด้วยนะคะส่งรูปมานะ อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะใครที่อยากลองเล่นเองก็สามารถสมัครได้เลยไม่ต้องแบบว่า ยังไงล่ะ <laughs> ไม่ต้องแบบทักเข้ามาที่ใต้คลิปอะนะ ไม่ต้องทิ้งไลน์ไว้นะคะ บางทีมีมิจฉาชีพนะ ระวังกันด้วย คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ ใครรำคาญก็สามารถกดออกได้เลยนะ แต่อย่าลืมนะคะ กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป บางทีก็อาจจะมีเฟลกันบ้างต้องขออภัยนะคะ โอ้ยได้มา 1,900 อ่ะตะกี้แสดงว่าเงินเราลดเนาะค่ะ แต่พูดนะสูเนาะโอ้หามเลย โอเค ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะกำไร 70% อยู่นะ โอ้ยจะได้อีกไหมอ่ะ ขอ 13,000 ขอกลับไป 13,000 อีกตะกี้นึงนิดนึงแล้วกัน โอเคเข้าอีกวับมาเลิศจะได้ตัวเองโอ้ย ถ้าเอเข้าช่องตะกี้นี้ก็ได้ต่อนะนี่ คือแบบมันแตกเป็นทอดๆอะค่ะทุกคน เกมในค่าย PG Slot เนี่ยจุดเด่นของเขาอยู่ตรงนี้จริงๆ เลือกเกมให้ดีนะคะ ใครมีเกมไหนก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนจะได้ไหมเนี่ย 13,000 เนี่ย เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากได้โปรแกรมสแกนสล็อตเราแจกให้ฟรีนะคะ ทักมาได้เลยที่ description ใต้คลิป แล้วก็อย่าลืมทำตามกติกาด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายอุ้ยได้ไหมอ่ะ จะได้ถึง 13,000 ไหม โอเค ไปแล้ว 13,000 แล้วค่ะที่รัก บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า